กิจกรรมเยือนวังเก่าเล่าวันวานผ่านสำรับอาหาร ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโบราณสถานเชิงสถาปัตยกรรม กลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ณ บริเวณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ในส่วนของจังหวัดนครปฐมจะมีของดีและของเด็ดอะไร ให้ผู้ที่มาเที่ยวชมงานได้สัมผัสกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ท่านชยชัยแสงอิน จะมาแนะนำให้เราฟังกันค่ะ
สำหรับนครปฐมนะครับถือได้ว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเรื่องของรสชาติของอาหารและประเภทของอาหารนะครับซึ่งล้วนสะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวจังหวัดนครปฐมครับเรื่องของความหลากหลายของอาหารนะครับขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมถือได้ว่าเราไม่เป็นสองรองใครนะครับโดยอาหารดังกล่าวล้วนสะท้อนมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวจังหวัดนครปฐมและได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงสตรีทฟู้ดหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับและปัจจุบันจังหวัดนครปฐมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการจำหน่ายอาหารที่หลากหลายจำนวนหลายแห่งเช่นที่ถนนคนเดินทวารวดีศรีนครปฐมนะครับที่ตลาดน้ำดอนหวายตลาดน้ำลำพญาและตลาดท่านาเป็นต้นครับนอกจากนั้นปัจจุบันเรามีคาเฟ่จำนวนมากนะครับที่นครปฐมนะครับอาทิที่ดูบัวคาเฟ่ที่นครชัยศรีนะครับ Bubble in the Forest อำเภอสามพราน The Rich Cafe ที่อำเภอพุทธมณฑลเป็นต้นครับ จังหวัดภาคกลางปริมณฑลนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมงานเยือนวังเก่าเล่าวันวานผ่านสำรับอาหารนะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับณบริเวณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษานะครับมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมครับซึ่งภายในงานนะครับจะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับอาทิเช่นมีเมนูอาหารชวนชิมนะครับทั้งในรูปแบบของสตรีทฟู้ดและอาหารดั้งเดิมของหลากชนชาติ นิทรรศการและวัฒนธรรมประเพณีที่น่าตื่นตาตื่นใจกิจกรรมและการละเล่นของชนชาติไทยมอญอิสลามจีนนะครับบรรยากาศของงานจะเป็นบรรยากาศของวังเก่าที่แสนร่มรื่นนะครับนอกจากนั้นยังมีการแสดงจากศิลปินอีกจำนวนมากงานครั้งนี้นะครับกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกลุ่มภาคกลางปริมณฑลมากขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้นะครับสร้างเศรษฐกิจนะครับจากการท่องเที่ยวนำไปสู่การสร้างฐานรายได้ของประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลอย่างยั่งยืนต่อไปครับ